เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ วันนี้เราพักกันที่ไร่สุดเมิงโปไบโอฟาร์มนะฮะ อยู่จังหวัดน่าน เราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว กำลังจะไปที่พัก แล้วเดี๋ยวไปดู ที่พักกันครับว่าเป็นยังไง นะ ไป เฮ้ย เอารองเท้ามาไว้เข้าห้องน้ำดีกว่ารองเท้า รองเท้าอนุรักษ์และไทยรัก
เอ็นดูในความแบบว่า ตัวหาย
โดนขโมย
โดนขโมย
ที่ที่เป็นคนละสีเนี่ย ไม่ใช่แฟชั่นนะฮะ กลัวหาย กลัวโดนขโมย
เอ็นดู โถ สงสัยหายบ่อย
อยากจะซีวิวก็ นั่งอย่างนี้
โอ้โห
มอง โอ้โห
โอ้โหสุดยอดอะ
มันมันเงียบแบบมัน
สงบดีเนาะได้พักผ่อน
เออ ดีอะ
ธรรมชาติดีอะได้ยินเสียงธรรมชาติ
แต่โหเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ถ้า มีหมอกนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ว่าจะมีหมอกไหม ได้เวลากินข้าวนะครับ เราสั่งขันโตกนะครับ วันนี้ชุดหนึ่งเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
ชุดหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาท หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
เยอะนะเนี่ย
อืม
ข้าวอย่างเยอะ
จะมีข้าว
มีผักมีน้ำพริก
กับข้าวมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าอย่างมีผักให้ด้วย แต่ว่า ไอตัวกับข้าวเนี่ยเขา จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล
ว่าผักเขาจะปลูกอะไรกัน
เออว่าผักเขาจะปลูกอะไร แต่ว่าผักที่เนี่ยเขาเป็น
เป็นอีก
ออร์แกนิก เป็นเกษตรอินทรีย์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลย หิวแล้ว ไอ้นี่เรามาชิม ลองกินชาก่อน ชาดอกเก๊กฮวย มีเฉพาะหน้าหนาวนะครับ อืม หอมอ่ะ มันหอมดอกเก๊กฮวยเดียว ถ้าดูวิวข้างหลังสิ
อืม
อืม แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว กินข้าวต้มกันครับ
อืมอืมหอม
นี่ หอมไหม
หอมมาก
ข้าวต้ม ข้าวต้มหมู
ไปอุ่นข้าวต้มให้
อืม อร่อย อร่อย นี่ไข่ต้มด้วย
ไข่ต้มออร์แกนิก
เป็นไข่ไก่อารมณ์ดี อืม อร่อยครับ เซตอาหารเช้านี้ก็จะรวมอยู่ในค่าห้องแล้ว ตอนที่ผมมาพักนี่ ค่าห้องก็คืนละพันสอง พันสองร้อยบาท มันก็มีขนมปังปิ้งเลยครับ มีแยมให้
อืม
นะวันนี้เรามาดินเหนียวกันที่
เนอะ
ดินเนอร์ถุย
อะไรอะไร
วันนี้เรามากินที่ตรง เรียกว่าอะไร
เนี่ย
สปอร์ตคลับ ไม่ใช่ เรามากินตรงส่วนกลางของโฮมสเตย์ครับ วันนี้เราสั่งกับข้าวมี กะหล่ำปีผัดน้ำปลา แล้วนี่ ของหายาก เห็ดเผาะ อันนี้คือ
ผัดเห็ดเผาะ
ผัดเห็ดเผาะ แล้วนี้ก็ แกงคั่วไก่บ้าน นี่นี่ น้ำเก๊กฮวยครับ หอมอร่อยน้ำเก๊กฮวย เราลองนี่ก่อนเลยผมอยากกินมาก กะหล่ำผัดน้ำปลา อร่อย หอมกะหล่ำกรอบ อืมดี อืม เห็ดเผาะ อันนี้สารภาพเลยนะครับ ไม่เคยกินเห็ดเผาะเลย นี่ครั้งแรกเลย เขาบอกว่าของหายาก
แล้วก็ผัดแบบชาวบ้านชาวบ้าน
อืม เขาบอกว่าปกติอ่ะ เขาจะ ไม่ได้หั่นมันจะเป็นลูกเต็มๆเลย เวลากัดแล้วมันจะแตกดังโป๊ะ แต่นี่เขาหั่นมาให้เขาบอกว่า ถ้าหั่นแล้ว พวกเครื่องที่ผัดอ่ะ มัน เครื่องที่ผัดอ่ะมันจะเข้าไปในเห็ดอร่อยกว่า ใครไป
น่าดูงง
กรอบกรอบ เผ็ดเผ็ด อร่อยนี่เนาะ อร่อย ใครชอบกินเห็ดเผาะมากินเลย มาเลยมามาที่นี่ต้องสั่ง สำหรับผมอร่อยนะกินครั้งแรกอร่อยเลย นี่ แกงคั่วไก่บ้าน ไก่ ตัวเมื่อเช้า
ไม่ใช่
ที่วิ่ง
จะว่าเหรอ
ไม่มี
อะไรอะไรคำรามทำไม
เข้มข้น ต้องคำรามเลยเข้มข้น อืมอร่อยทุกอย่างเลย เมื่อวานก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย อันนี้ มันไม่ได้เป็นชุดขันโตกนะครับ สั่งสั่งแยกเป็นจานๆใคร มาน่านไม่รู้จะพักที่ไหนก็ลองมา ไร่สุดเมิงโปไบโอฟาร์มได้นะครับ กับข้าวอร่อย ดีงาม บ้านพักวิวสวย กินใหญ่แล้วเนี่ยผมเนี่ย อร่อยจริง กินข้าวก่อนนะครับผมอ่า